ໂດຍສະບາຍດີເນາະ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງເຮົາເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍເນາະ. ເຊິ່ງວ່າມື້ນີ້ແອດເອງກໍໄດ້ວິເຄາະ 5 ນັກເຕະທີມຊາດລາວຮຸ່ນອາຍຸ 19 ปี ที่คาดว่าจะก้าวมาเป็นกำลังหลัก และน่าจับตามองสำหรับทีมชาติลาว ที่จะเข้าร่วมการแข่งขันบานเตะชิงแชมป์อาซีรุ่นอายุบ่เกิน 20 ปีรอบคัดเลือกนี้ ซึ่งว่าจะมีไผแด่นั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องน้อยๆของเฮานำเด้อ หลังจากนั้นเฮาไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลย โดยเฮามาเริ่มต้นกันที่นักเตะคนทำอิดกันเลยเนาะได้แก่พุทธวงศ์สังวิไลนักเตะจากสโมสรเอสลาแบ็กซ้ายอายุ 18 ปี ดาวรุ่งฟอร์มฮอนแฮงที่สุดของทีมชาติลาว โดยสำหรับพุทธวงศ์แม่นอีกหนึ่งนักเตะที่มีประสบการณ์โชกโชนหลากหลาย ลงสนามในลาวลีกเกือบทุกนัด และโชว์ผลงานได้ดีตลอด และติดทีมชาติลาวมาแล้วเกือบทุกชุดบ่ว่าจะเป็นการแข่งขันบานเตะชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุบ่เกิน 23 ปีอยู่ที่ประเทศกัมพูเชีย ที่ทีมชาติลาวได้ที่ 3 ร่วม และการแข่งขันซีเกมที่ประเทศเวียดนาม และล่าสุดแม่นพาทีมชาติลาวU19 ปีสร้างผลงานโดดเด่น สามารถคว้ารองแชมป์บานเตะชิงแชมป์อาเซียนที่ประเทศอินโดนีเซียสำหรับพุทธวงศ์เองเป็นนักเตะที่ถนัดตีนซ้าย สามารถไปกับบานได้ดี และจุดเด่นของเขาเองแม่นลูกนิ่งเนาะถ้าหากว่าได้โอกาสยิงฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษเท่าใดแม่นเป็นอันว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นประตูสูง โดยเขาได้แสดงให้เห็นมาแล้วหลายต่อหลายครั้งบ่ว่าจะยิงในลีกเอง และในนามทีมชาติก็เห็นมาแล้ว นอกจากนี้พุทธวงศ์ยังเป็นนักเตะที่ขึ้นสุดลงสุด ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่แล่นบ่หมดเลยก็ว่าได้ลาวมีการเติมขึ้นมาคอดบานได้อย่างแม่นยำเข้าเป้า และมีเกมการป้องกันที่เหนียวแน่น เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่เป็นกำลังสำคัญของทีมชาติลาว และน่าจับตามองสุดๆในเวลานี้ โดยสำหรับนักเตะคนที่ 2 แม่นดามุดทองคำสวัสดิ์นักเตะวัย 18 ปี จากสโมสรจำปาสัก เป็นอีกหนึ่งนักเตะเนาะที่มีประสบการณ์หลากหลายพอสมควร โดยลงทำการแข่งขันในลาวลีกให้กับต้นสังกัดเกือบทุกนัด และก็ยังเป็นกำลังหลักของทีมที่ขาดบ่ได้เนาะสำหรับดามุดเอง แม่นติดทีมชาติลาวมาแล้วเกือบทุกชุดบ่ว่าจะเป็นการแข่งขันบานเตะU23 ชิงแชมป์อาเซียนที่ประเทศกัมพูเชีย ที่ทีมชาติลาวได้ที่ 3 ร่วม และการแข่งขันซีเกมที่ประเทศเวียดนามเนาะล่าสุดแม่นก็พาทีมชาติลาวU19 ปีสร้างผลงานโดดเด่นได้เช่นกัน สามารถคว้ารองแชมป์บานเตะชิงแชมป์อาเซียนที่ประเทศอินโดนีเซียเนาะโดยลาวเป็นนักเตะที่มีความสามารถหลากหลาย เอิ้นได้ว่าเป็นนักเตะที่สารพัดตำแหน่งเลยก็ว่าได้ลิ้นได้ทั้งปีกขวาและกองกลางโตฮับเนาะแต่ในนามทีมชาติเองเขาก็จะเห็นลิ้นในตำแหน่งปีกขวาเป็นส่วนใหญ่สำหรับดามุดทองคำสวัสดิ์แม่นเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่มีความไวไปกับบานได้ดี มีการครองบานที่เหนียวแน่น และเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ลิ้นลูกกลางอากาศได้ดี เนื่องจากว่าเป็นนักเตะที่มีรูปร่างสูงเนาะจุดเด่นของลาวแม่นเป็นนักเตะที่มีความขยันทุ่มเท เล่นแบบบ่มีหมดเนาะใน 90 นาที ทั้งเกมบุกและเกมรับแม่นมีความเหนียวแน่น เป็นนักเตะที่ภาษาบ้านๆเอิ้นว่ากัดบ่ปล่อยเนาะถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่อนาคตสดใสแน่นอนสำหรับนักเตะคนต่อมาเนาะคนที่ 3 ได้แก่ปีเตอร์พันธวงศ์นักเตะวัย 16 ปีกองหน้าดาวรุ่งฟอร์มฮอนแฮงที่สุดในเวลานี้จากสโมสรเอสลาเนาะโดยยิงประตูในลาวลีกไปแล้ว 7 ประตู เป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่สามารถยิงแฮตทริกได้ในลาวลีก ปีเตอร์เองแม้หากก็พาทีมชาติลาวU19 ปีสร้างผลงานโดดเด่น สามารถคว้ารองแชมป์บานเตะชิงแชมป์อาเซียนที่ประเทศอินโดนีเซีย และยังสามารถคว้ารองซัลโวในรายการนั้นไปครองจากการยิง 4 ประตู ໂດຍເຂົາເອງເປັນນັກເຕະທີ່ມີຄວາມຄ່ອງແຄ້ວວ່ອງໄວ, ສາມາດໄປກັບບານໄດ້ດີ, ມີລູກຍິງໄກທີ່ສຽບຄົມ ແລະ ຍັງສາມາດຫຼິ້ນລູກກາງອາກາດໄດ້ດີ, ເຖິງວ່າຈະມີຮູບຮ່າງບໍ່ສູງໃຫຍ່ກໍຕາມ. ປີເຕີຖືໄດ້ວ່າເປັນກອງໜ້າທີ່ສົບສວຍໂອກາດໄດ້ດີ, ມັກຈະຢືນຢູ່ຖືກທີ່ຖືກຕຳແໜ່ງ, ຖືໄດ້ວ່າໜ້າຈະເປັນອີກໜຶ່ງນັກເຕະທີ່ເປັນກຳລັງສຳຄັນຂອງທີມຊາດລາວຊຸດນີ້ຢ່າງແນ່ນອນ. ໂດຍສ່ວນວ່ານັກເຕະຄົນຕໍ່ມາເນາະ, ຄົນທີສີ່ກໍແມ່ນ ຈັນທະວີໄຊ ຂຸນທຸມພອນ, ນັກເຕະໄວ 18 ປີ, ກອງກາງໂຕປັ້ນເກມທີ່ມີຄວາມສາມາດຫຼາກຫຼາຍຈາກສະໂມສອນຈຳປາສັກ FC ເປັນອີກໜຶ່ງນັກເຕະເນາະທີ່ເປັນກຳລັງຫຼັກຂອງສະໂມສອນ ແລະ ທີມຊາດ. ຈັນທະວີໄຊເອງແມ່ນຕິດທີມຊາດລາວມາແລ້ວເກືອບທຸກຊຸດ, ບໍ່ວ່າຈະເປັນການແຂ່ງຂັນບານເຕະຊິງແຊ້ມອາຊຽນຮຸ່ນອາຍຸບໍ່ເກີນ 23 ປີທີ່ປະເທດກຳປູເຈຍ ແລະ ທີມຊາດລາວໄດ້ທີສາມຮ່ວມ ແລະ ການແຂ່ງຂັນບານເຕະຊີເກມທີ່ປະເທດຫວຽດນາມ. ລ່າສຸດແມ່ນກໍພາທີມຊາດລາວ U19 ປີສ້າງຜົນງານໄດ້ໂດດເດັ່ນ, ສາມາດຄວ້າຮອງແຊ້ມບານເຕະຊິງແຊ້ມອາຊຽນທີ່ປະເທດອິນໂດເນເຊຍ. ຖືໄດ້ວ່າເປັນອີກໜຶ່ງນັກເຕະຄົນສຳຄັນຂອງທີມຊາດລາວເລີຍກໍວ່າໄດ້. ເປັນນັກເຕະຜູ້ປິດທອງຫຼັງພະ, ຫຼາກຫຼາຍຄວາມສາມາດ, ເປັນນັກເຕະທີ່ອອກບານໄດ້ດີ, ຈ່າຍບານໄດ້ສຽບຄົມ ແລະ ແມ່ນຍຳ. ຈັນທະວີໄຊເອງແມ່ນເຮັດໃຫ້ເຫັນມາແລ້ວຫຼາຍຕໍ່ຫຼາຍຄັ້ງ. ຈຸດເດັ່ນຂອງລາວແມ່ນເປັນນັກເຕະທີ່ມີລູກແອັດຊິດທີ່ສຽບຄົມ, ເປັນນັກເຕະໂຕໂຮບານ, ປັ້ນເກມ, ດຶງຈັງຫວະ, ຜ່ອນສັ້ນຜ່ອນຍາວ ແລະ ຄອຍຕັດເກມຄູ່ຕໍ່ສູ້, ເປັນທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງໃນເກມແດນກາງຂອງທີມຊາດລາວ. ຖືໄດ້ວ່າເປັນນັກເຕະທີ່ນິ່ງເກີນອາຍຸ ແລະ ໜ້າຈະເປັນກຳລັງຫຼັກ ແລະ ໜ້າຈັບຕາມອງສຸດໆສຳລັບນັກເຕະຄົນນີ້. ໂດຍສຳລັບນັກເຕະຄົນຕໍ່ມາເນາະ, ຄົນທີຫ້າ ຄົນສຸດທ້າຍກັນແລ້ວ, ຄົງຈະບໍ່ມີໃຜບໍ່ຮູ້ຈັກນາຍດ່ານປະຕູຈອມເຊບ ພູນິນ ໄຊຍະສອນ ນັກຮັບໄວ 18 ປີ ຈາກສະໂມສອນເອສລາເນາະ, ເປັນອີກໜຶ່ງປະຕູມືດີຂອງທີມຊາດລາວ. ພູນິນເອງແມ່ນຫາກໍພາທີມຊາດລາວ U19 ປີສ້າງຜົນງານໄດ້ໂດດເດັ່ນເນາະ, ສາມາດຄວ້າຮອງແຊ້ມບານເຕະຊິງແຊ້ມອາຊຽນທີ່ປະເທດອິນໂດເນເຊຍ ແລະ ໃນທົວນາເມັນນັ້ນເອງ ພູນິນ ໄຊຍະສອນ ຍັງສາມາດຄວ້າລາງວັນຜູ້ຮັກສາປະຕູດີເດັ່ນປະຈຳການແຂ່ງຂັນບານເຕະຊາຍຊິງແຊ້ມອາຊຽນເນາະ ຮຸ່ນອາຍຸບໍ່ເກີນ 19 ປີ ປະຈຳປີ 2022. ໂດຍສຳລັບພູນິນເນາະ ແມ່ນເປັນຜູ້ຮັກສາປະຕູທີ່ມີໄຫວພິບດີ, ວ່ອງໄວ ແລະ ອອກມາຕັດລູກກາງອາກາດໄດ້ດີ, ອອກບານແມ່ນຍຳ, ເຮັດໃຫ້ເພື່ອນຮ່ວມທີມໄດ້ປຽບ ແລະ ເປັນຜູ້ຮັກສາປະຕູທີ່ໜ້າຈັບຕາມອງທີ່ສຸດອີກຄົນໜຶ່ງເນາະ. ໂດຍເນາະ ທັງໝົດນີ້ກໍແມ່ນຫ້ານັກເຕະທີມຊາດລາວຮຸ່ນອາຍຸ 19 ປີ ທີ່ແອດເອງໄດ້ວິເຄາະ ແລະ ຄາດການວ່າຈະກ້າວມາເປັນກຳລັງຫຼັກ ແລະ ໜ້າຈັບຕາມອງສຳລັບທີມຊາດລາວທີ່ຈະເຂົ້າຮ່ວມບານເຕະຊິງແຊ້ມອາຊີຮຸ່ນອາຍຸບໍ່ເກີນ 20 ປີຮອບຄັດເລືອກ. ແລະ ທຸກຄົນເດມີຄວາມຄິດເຫັນກັນແນວໃດ ກໍຢ່າລືມຄອມເມັນເຂົ້າມາບອກກັນໄວ້ດ້ານລຸ່ມຄລິບນີ້ໄດ້ເລີຍເນາະ.